สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องเดี๋ยวพี่ผู้อยู่ทั้งบ้าน นำภาพแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางปู่เม็ดเดียวครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ งวดที่ผ่านมาแอดบ่ได้มาพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้เลยมาตามตัวเลขแนวทางของหลวงปู่เพิ่นให้ มีคน เอฟ ซี เพิ่นสอบถามมา บ่เลขเพิ่นบ่หลายตัวแอดไปสอบถามให้ในเรื่องวันนี้เด้อว่าซั่น วันนี้ก็ได้เดินทางมาครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางปู่เม็ดเดียว งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูปแบบแนวทางของหลวงปู่เพิ่นสิออกมาลักษณะใดๆ เป็นครับเป็นช่องตามที่งานเข้าไปครับ ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเข้าไปบอกไปจากครับไปกราบนมัสการหลวงปู่เพิ่นครับ
สำรวจ เมืองลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามปู่นะ
ครับ
ครับ
เอ่อ เขาเจ้า มีอยู่มีกินบ่พูดแม่นสิบ่ได้มาถึงวัด หรือผู้มาถึงวัดก็ดี
ครับ
ครับ
เอ่อ ปู่ก็เลยอั่น โทรไปบอกเบิดทุกคนเลยนะ
ครับผม
ว่าพศ หกสิบเอ็ดนะ
ครับ
เออพศหกสิบเจ็ดนี่นะ
ครับผม
ไอ้งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายนี่นะ
โอ้ของปี
รวมถึงเงินของพอสวัยพร้อม
ครับผม โอ้อัน
พศหกสิบเจ็ดจึงสิพ่อกันวัดดวง
อืม ครับผม
คิดย้อนหลังที่ผ่านมานั่น
อืม
มันครบยี่สิบงวดนะ
โอ้ ครับ
อ่ามีเลขสามตัวเข้าตัวตรงอีหลีนะเพียง สองครั้ง
อ๋อ
แล้วก็เลขสองตัวเขาตรงๆหลายครั้งอยู่เด้
ครับผม
ครับ
แต่ว่าผู้ติดตาม
อืม
อ่าเพิ่นบ่รู้จักกระแสผู้นะ
ครับ
ครับ
ช่วงนั้นไอ้เมื่อเร็วๆเนี่ย
อืม
ที่ปู่ฝันว่านั่น ไอ้ไปงานศพเป็นบ่
ครับผม
เข้าสามตัวตรงเนี้ยนะ
อืม แม่นละปู
ก็จะถึกย่างกรุบเมฆ
ครับ
ครับ
ต่อมากับฝันเกี่ยวกับบ้านอาจารย์แล
ครับผม
ทั้งๆที่ออกคลิปไปพ่อสวัยก็ติดตามแล้วก็ว่าอยู่ได้ล่ะ
ครับ
ครับ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อเลขผู้สำคัญนี่เม็ดเดียวก็ยัง
อืม
มีสิทธิ์กู้ขนาดเลขดังมาได้ใส่
ครับ
ผู้ก็ยังแก้สถานการณ์เลย
อืม
ก็แก้สถานการณ์ให้ด้วยแหละ
ครับผม
แปดสองนะ
อืม ครับผม
บาทเนี่ยรถอัน ล่าสุด อ่า เก้า แปดศูนย์มันมา
ครับ
อ่าลูกศิษย์ปู่ที่ไอ้เพิ่นติดตามคนจังหวัดหนองคายน่ะติดตามรุ่นน่ะเพิ่นก็ลุยนี่ลุยตินลุยนั่นลุยนี่
อืม
คือเขาเจ้าเขาลบปูเขา
ครับ
ไอ้เพิ่นไอ้โทรมากลับเพิ่นมาถึงที่ผม เพิ่นว่าน่ะ อ่าหมวดไทบ้านย้ายน่ะเอาไปลงทุนประเทศเลขลาวก่อน
ครับ
ครับ
มันได้เงินหลายแล้วมันเลขใหญ่พลาดไป เขาเจ้าก็ถือคือเอา
ครับ
อืม
ว่างันบ่พลาดนี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
คุณแหล่นเด้
ครับผม
ไอ้เพราะว่ากติกาของปูน่ะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าก็ยังแปดศูนย์มันมา
ครับผม
ที่ปูยิ่งไปน่ะมันบอกที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
อย่าคิดว่าเขาสิบ่ซื้อน้ำอยู่อะ
อืม
อืม
เพราะว่าเขาจะบ่ซื้อเลขผู้ใดนะ
ครับงวดวันหันเลขทูปได้ห้าหนึ่งหก
อืมครับ อืม
อืมออกห้าหกเพียง
เอ่อ บ่แม่นเลขทูปเด้เลขความฝันนี่แหละ
เลขฝันปูอืม
โอ้เรียกฟัน
อือ
ครับ
ฝันเห็นนั่นไอ้ลูกชายสุรพลมาร้องเพลงสิบหกปีแห่งกบหลังปูยิ่งไปหก หกหนึ่งหนึ่งหก
ครับ
ครับ
แต่ว่าปูยิ่งไปตัวที่ชอบคือหกหามันมา
ครับผม
อืมครับ
เออมันก็ออกหกหานี่เขาเจ้าก็ถือกุบเมฆอยู่
อ๋อ
ครับ
อันผู้เอ่อไอ้ต่างๆอัน ไอ้ผู้บ่รู้จักผู้ก็ก็บ่ถือ
ครับ
ครับ
แต่ไม่ไม่ไหวแล้วก็ถือหลายอยู่เด้
ครับ
ติดตามให้ปูหรือเปล่า
บ้านนี้
ปิดแล้วปิดแล้ว
เออบ้านนี้รถอันงวดนี้ เอ่อสิบหกตุลาคม
ครับ
ครับ
เป็นงวดไอ้สุดท้ายพระสอนนี่นะ
โอ้เอาเป็นสุดท้ายพ่อสอนนี่บ่ปู
ครับ
ก็จะจังซั่นตัว ถ้าพอสบายอัน
อืม
ยังขึ้นฮอดปูอยู่กับพระสอนหนาจังมา
อ
อืมื
ม
พศหกสิบแปด
ครับ
เพราะว่านั่นไอ้คนจังหวัดหนองคายน่ะ
เอาบ้าง ครับ
รถยนต์เพิ่นก็ลุยหนี
อ๋อ
หนีเพิ่นก็ลุย
ครับ
ไอ้เพิ่นลุยเบิดดังเงินเพิ่นก็บางหันเพิ่นถือจังซี่นี่พ่อสวยนี่
อ๋อครับ
อันนั้นแม่นห้าสามสองมันมา
ครับ
ครับ
วิธีซื้อเลข ปูว่าเอา
อืม
หลักสามเป็นไอ้ตัวหลักกันว่าเขาเจ้าไปซื้อขึ้นแต้มหนึ่ง
ครับ อ๋อ
แล้วเลขสองเป็นหลักสิบเขาเจ้าก็ซื้อกันสามห้าเขาเจ้าเขียนแบบนี้นี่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 เขาเจ้าเขียนไม่ปูนี่บ่นี่
อืม โอ้
สามห้าสามหกสองสามสองสี่
อ๋อ
อันนี้คือเขาเจ้าเรียนเป็นจันทร์ถึงศุกร์นะ
อ๋อ ครับผม
บัดเห็นเราให้ฟังนะ
อืม
เมื่อไอ้พอสมัยม่าน ทายถ้ำวันอังคารนี่แหละที่วันเด็กบุรุษจากวันจันทร์เลขไปออก
ครับ
สามหก
ครับ
นี่
อ่า
ครับ
พอสบายกับบ้านนั่นเพิ่นจะบ่ถึกสิบ่เลย
อ๋อ
บ่ได้แนะนำเพิ่นไปซื้อเลขนั้นเลขนี้แต่ว่าลูกศิษย์เขาน่ะ
อ๋อครับผม
เขารู้จักบัดนี้ต่อมาวันพุธไอ้ที่พอสบายมาถ่ายถ้ำ
อืม ครับ
มันออกหกสามหกนี่เด้อ้อนหกสาม้ห้านี่
โอ ครับผม
ครับ
นี่หก
อ๋อ
มันออกสามสิบห้า
เออ
อันนี้วันจันทร์สามสิบห้า
ครับ
ครับ
วันพุธสามสิบหก
โอ
วัน้ศุกร์เก้าสอง
อ๋อ
ข้าเจ้าบ่ถือ
เออ
แต่ว่าบัดนี้ เลขมันไปออกวันพุธมันบ่
ครับ
มื้อนี้วันนี้หยัง
มันนี่วันอาทิตย์ปู
วันอาทิตย์
ครับ
ตอบมืออื่นครับ
ออกมื้ออื่นนี่เด้เขาเจ้าก็สิซื้อสองสามสองสี่
ครับ
อ๋อ
เป็นตัวหลักเพราะว่าอันนี้เขาจะตัดออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
ครับผม
มันออกไปแล้ว
ครับ
อืม
ไอ้คุณแหล่ว่านั่นเขาเจ้าบ่ถึกหลายตัวนี่มันออกตัวตรงนี่ล่ะนี่
เขาจะเขาจะกระถือเนาะปูเนาะเขาจะ
แน่
ครับ
อืม
บาดนี้มันมันบ่แม่นอันบางคนไอ้ไอ้อ่ายายเพิ่นมาบอกอยู่นี่ว่า เพิ่นเบิ่งคอมเมนต์ว่าอัน เพิ่นว่าปู่นี่ไปเว้าไปทั้งกลางพุ่นนี่
อ่า
ปู่ขอแนะนำว่าเปล่าเลยอันพอสวัยมากับพุทธแหล่มาน่ะ
อ่า
ครับ
ปู่บ่ได้ไปเว้าเรื่องผู้นั้นผู้นี้
ครับผม
ครับ
ปู่เว้าเรื่องความฝัน
ครับ
อืม
คันมันบ่พอใจผู้ใดก็
อืม
ขออภัย
<laughs> ครับผม
ปู่สิบอกที่ละ
ครับ
ครับผมอืม
แล้วก็ปู่ก็บ่ได้โทษให้หมดคุณแหล่พ่อสวัยมาดิเหรอ
ครับผม
ครับ
มีแต่ว่าปู่อยากหยุดซื่อๆได้เหรอพ่อสอนให้หยุดเด้อ
อืม ครับผม
ครับ
เออพ่อสวัยเฮ็ดตามกติกาอยู่หรอก
ครับผม
บัดนี้งวดหน้าก็จะเป็นพ่อสอใหม่บอกปูได้จังได
อ่ากสิวันที่สิบหกมกราคมน่ะ
โอ้ครับ
เพราะวันที่หนึ่งมันบอกกันนี่
อืม
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าวัดต่อไปนี่รัฐบาลไทยนี่ หรือรัฐบาลไหนก็ยา
ครับ
ครับ
บ่มีเลขบ่มีการติด
<laughs>
<laughs> รัฐบาลก็เปลี่ยนแผนแล้ว
ครับผมอืม
นี่ไอ้งวดสิบหก
ตุลา
ตุลาคม
วันนี้
อ่า
ไอ้ความฝันเนี่ย
เนาะปู
ครับ
บ่ปูที่บ่เล่าเป็นครั้งที่สอง
ครับผม
ครับ
เพราะว่าผู้ใด หลุดจากกับเรื่องของเพิ่น
ครับ
เออ ห้าสามสองนี่ที่มาที่ไปเป็นจังได
ครับผม
อันหนึ่งเจ็ดที่พ่อสวัยเขียนไว้อันอันนี้แหละเพิ่นว่าอันปูไปเอาเลขปืนมาอันมาอัน
เอาอันนี้ปูว่ามันออกวันที่สิบเจ็ดได้เหรอ
นั่น มันออกวันที่สิบเจ็ดออกพรรษาน่ะ
ครับ ครับผม
คอมเมนต์อันนี้ล่ะที่คนจังหวัดหนองคายเขามาเขามาหาปูแล้วเขาเดือดแห้งขนาด
อืม เออครับผม
แต่ว่าอันย้ายสองย้ายนะเขาเจ้าเสียสองสามกับสองสี่ มืออื่นนี่
ครับ
ครับ
เลขต่างประเทศ
อืม
บาดนี้นะเกิดปาฏิหาริย์นี่อันเมื่อวานนี่
ครับผม
ก็เขียนเม็ดเดียวเท่านั้นล่ะ
ครับ
แล้วแต่เพิ่นสิซื้อแล้วแต่เพิ่นสิแปล
ครับ
ครับ
เพราะว่าที่เอาหรือบ่เอาก็ยากเพราะว่าเพิ่นไอ้คนส่วนมากที่บ่รู้จักกิเลสสักปูเนี่ยเขาเจ้าสิ
ครับ
หลุดจากไปแล้วรับรองว่าบ่ถือปูก็ยังเว้าเลยบ่มีไผซื้อเลขปูถือดอก
เออ
คันออกตัวตรงเขาเจ้าเพิ่นบ่ซื้อ
ครับ
ครับ
คันดอกขึ้นแต้มนึงเขาเจ้าก็บ่ขึ้นจังซี่
ครับ
อืมครับผม
ลูกศิษย์ปูมันรับความแสดงว่านั่นเขาตัวตรงกันยี่สิบงวดหรือเลขปูเขาสามตัวตรง
ครับ
ไปสามครั้งพุ่นดิ
ครับ
บาดนี้ไอ้เลขสองตัวก็หลายครั้งอยู่
ครับ
ไม่มาแล้วคุณแหล่ก็รู้จักอยู่ตัว
ครับ ครับผม
ที่แน่ๆอันอันไอ้ฝันเจ้าบ้านคนนั่นล่ะ
ครับ
กับฝันครับฝันเนี่ยเพิ่นเว้ยเหรอ
ครับ
ครับ
เงินลังเขา อันนี้ก็ลุยรถก็ได้ท่องก็ได้คนเต็มบ้านบ้านเลขที่ก็สองแปดเจ็ดอันเด้ลูกศิษย์ผู้ถือว่าสัญญางว่าเงียบเข็ม
ครับ
อืม
อืม
อันสมรถจากมันถือบ่ละบาดนี้
ครับอืม
ต้องเบิ่งดีๆไปหน่อยเอฟซีใส่สติสตังค์ดีๆรูปแบบแนวทางวันนี้ห้าสามสองจะปูเรา
เออ โอ้ยเมื่อวานอันนี้ติด <laughs> <laughs> ปู่ก็ลืมอันอันนี้มันอันแต่ว่าอันเมื่อวานนี่เกิดปาฏิหาริย์นี่
โอ้
ครับ
เป็นไรล่ะปู่
อันปู่รถอันลง อ่าหลังจากให้พรมาแล้วปู่เรามานั่งอยู่โต๊ะนี่ละ
ครับผม
อ่าบ้านนี้รถปู่รถนั่งไอ้เลี้ยวเบิ่งอันบริเวณวัดอ่าอยู่บ่อยู่อันจิ้งจกสองหางรถตกเป๊ะลงมันรถตายใช่ไหม
โอ้
โอ้
จิ้งจกสองหางมาเลยบ่ปู่
ปูปูได้ไว้บ่ขะน้อย
ฮะ
ปูได้ไว้บ่ล่ะขะน้อย
มันตาย
ตายแล้วเอาปูได้ไว้บ่ขะน้อย
บ่แล้วปู่ก็เอาไม้กวาดอันกวาดลงไปพุ่นมัน
อ๋อ
ไก่ก็สิกินมันตัว ปู่เบิ่งเอ้ามันตายแล้วตัวนี้ว่าท่านตกเนี่ยตกลงมาจากหลังคานี่เป๊ะลงน่ะ
<laughs> เออ ครับผม
ครับ
อืม
อ่าบาดนี้นั่นคนจังหวัดหนองคายเขาสิเอาไปเสี่ยงกันเลขเล่าล่อมึงหรือเลขหยังกะยานอัน
อืม
ครับ
ไอ้เขาเขาโทษว่าอันผู้อัน อ่า ได้ฝันอีกบ่บ่ท่านบ่บ่ได้ฝันอีหยังกับฝันไอ้แต่พูดล่ะ บาดนี้รถอันผู้รถนั่งอยู่หน้ากุฏิกำลังสิเข้าไป ไอ้จิ้งจกมันหลดตกลงกันลงมาหม่องปูนั่งเนี่ยมันหลดตายแต่ว่ามันเป็นลอกข้าว
อืม
อืม
จิ้งจกปั่นนั่นเลี้ยวบ่มันมันสองหางเลยว่ะ
โอ้ยตัวโชคตัวมานตัว
อ๋อ
เออบาดนี้แต่ว่าอันแต่ว่าคนอำเภอพ้นพิสัยเนี่ยเขาเจ้าซื้อแล้วล่ะ
อ๋อ
ทั้งเลขอันไหนก็เรื่องของเพิ่น
ครับ
ครับ
เอ่อเพราะว่าปู่ก็
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าก็แปลกอยู่ดอกปู่บ่อยากเว้าออกสื่อดอก
อืม
เพราะว่า คนส่วนมากไอ้เขาเจ้าเดือดแทนแต่อันโทรมาก็
ครับ
ก็เว้านำอยู่ดอก
อืม
ครับ
อาจจะได้ความฝันไป
ครับ
ครั้งเดียวขอรอพี่น้อง เอฟ ซี ห้าสามสอง
หางเดียวมาตลอดนะ
ครับ
ตั้งแต่ถ่ายตามทีแรก
ครับผม
พี่น้อง ไปพิจารณาเอาใส่สติสตังค์เอาสันแล้วว่า แต่ว่าเป็นให้มาหางเดียวขอรอพี่น้อง เอฟ ซี ห้าสามสอง จะไปพิจารณาตัดเอาพี่น้อง เอฟ ซี นะรูปแบบแนวทางของปูเม็ดเดียว โชคหมันลำรวยพี่น้อง เอฟ ซี ครับรวยๆพี่น้อง เอฟ ซี โชคหมันลำรวยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีงามครับ
นะ